หุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สาม ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบหก วันนะครับ อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นหุ้นกู้ระดับ บี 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 บวกนะครับ เสนอขายประชาชนทั่วไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนการตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลนะครับ ก่อนการตัดสินใจลงทุนนั่นเองนะครับ บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์มีหลักประกันนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนเสนอขายให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ โดยหลักประกันของหุ้นกู้นะครับ ก็คือผู้ค้ำประกันบริษัทศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ จำกัดนั่นเองนะครับ หุ้นกู้ศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ให้บริการธุรกิจ ให้บริการสินเชื่อรายย่อยภายใต้เครื่องหมายบริการศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจนะครับ สถานะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เดี๋ยวเราไปดูกัน เปิดให้จองซื้อระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้จำนวน สาม ชุดด้วยกัน ชุดที่ หนึ่ง หุ้นกู้อายุ หนึ่ง ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบหก วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า นะครับ โดยให้อัตราดอกเบี้ยนะครับ สูงถึง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ชุดที่ สอง หุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เสนอขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ชุดที่ สาม หุ้นกู้อายุ สาม ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบหก วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ เสนอขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เสนอขายต่อประชาชนทั่วไปนะครับ โดยให้บุคคลที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้น มูลค่าราคาหน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท หุ้นกู้ทั้ง สาม ชุดรวมกันนะครับ สาม ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สามพัน ล้านบาท อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ และก็โครงการหุ้นกู้มีประกันของศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ปี สองห้าหกเจ็ด เช่นเดียวกัน วงเงินนะครับ หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ โดยหุ้นกู้นะครับ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้นะครับ บี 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 บวกนะครับ แนวโน้มอันดับเครดิต โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ ผู้ค้ำประกันบริษัทศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ จำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ บี ไทยจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ บี ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ธนชาติจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ จี ไซี จี เอส International ประเทศไทย บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนะครับ ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง เรามาดู fact sheet กันหน่อยดีกว่านะครับ หุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ อันดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ ห้า ใน แปด อันดับความเสี่ยง ความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้มีทั้งหมดนะครับ ห้า ความเสี่ยงนะครับ ห้า หก ข้อได้แก่ได้แก่ หนึ่ง ความเสี่ยงจากแนวโน้มการเกิดหนี้สูญนะครับสูงขึ้น การดำเนินธุรกิจให้สินเชื่อของผู้ออกหุ้นกู้มีความเสี่ยงอาจเกิดสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล สอง ความเสี่ยงจากการไม่สามารถติดตามหลักประกันได้เนื่องจากหลักประกันสินเชื่อโดยส่วนใหญ่ของกลุ่มบริษัทเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือสิ่งที่เคลื่อนที่ได้นะครับได้แก่รถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์ซึ่งมีความยากในการติดตามหลักประกันสาม ความเสี่ยงจากการแข่งขันในอุตสาหกรรมธุรกิจผู้ออกหุ้นกู้นะครับเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องมีการลงทุนในเครื่องมือนะครับก็คือเหมือนแบบปล่อยสินเชื่อนะครับจึงมีรายใหม่ๆนะครับเข้ามาปล่อยสินเชื่อเป็นคู่แข่งใหม่ได้ สี่ ความเสี่ยงของผู้ค้ำประกันของบริษัทศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ จำกัด หรือผู้ค้ำประกันเป็นบริษัทที่ผู้ออกหุ้นกู้ถือหุ้นกู้ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า และผลการดำเนินงานของผู้ค้ำประกันมีผลต่อความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ออกหุ้นกู้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ห้า ความเสี่ยงจากการที่บริษัทหรือบริษัทย่อยถูกร้องเรียนตามที่ผู้ร้องทุกข์มายังสำนักงานสภาผู้บริโภคด้วยหลากหลายข้อร้องเรียนนะครับ บริษัทอยู่ในระหว่างการหารือกับสภาผู้บริโภคถึงข้อเท็จจริง กับเรื่องร้องเรียนต่างๆนั่นเองนะครับ เนื่องจากไม่ทราบข้อเท็จจริง จึงไม่สามารถที่จะประเมินความเสียหายนะครับได้นั่นเองนะมูล
คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน หนึ่ง ปี นับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายใน หนึ่ง ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุน สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ